ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับบัดนี้พ่อแต้มพามาคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อกี้เนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาออก ศูนย์เก้าเจ็ด สองสี่สาม ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต้มพามาเบิ่งว่ามีอาจารย์ในได้เข้าอาจารย์ในได้หลุดนะครับส่วนเลขสรุปโค้งสุดท้ายนะพี่น้อง บ่มาอีกแล้วแปด ครับมาเจ็ด ที่จริงคะแนนมันก็สูสีกันเนาะครับเนาะระหว่างเจ็ดกับแปดสี่กับ สี่กับห้า มาเจ็ด สาม สี่ สอง บ่ครับคะแนนหน่อยๆก็มาได้เด้อครับเด้อบ่หาว่าแต่ตัวเด่นนะครับ เตรียมกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายนะครับเด้อ ครับพอเตรียมพามาเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามีอาจารย์ใดได้เข้าอาจารย์ใดได้หลุดนะครับ ครับพ่อแต้มเริ่มจากอาจารย์กำแพงเพชรนะพี่น้อง เอาไว้กัน ถ้าบ่เฮ็ดสิก็มันก็บ่บ่ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับอาจารย์กำแพงเพชรให้มาห้ากับหก ห้ากับหกก็บ่มาจากตัวพี่น้อง แต่ว่าชุดวินเพิ่นนะครับ ชุดวินเพิ่นก็มีสอง มีเจ็ด นะครับเนาะ นี่คือชุดวิน ครับ ส่วนจับคู่ก็ หลุดไปนะพี่น้อง มีแค่หกสองสี่สองห้าสอง เรียกว่าเจ็ดสองล่างนะครับ ถือว่าหลุดไปเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าชุดวินเขาอยู่นะพี่น้องเนาะ เอาเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ปากน้ำเนาะครับเนาะ บนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์กับประมาณจักตัวพี่น้องรูดเบิดเลยทั้งเลขติดนี้กันเนาะ ครับได้แค่เก้าสองศูนย์สอง ออกเจ็ดสองล่างนะครับ เอาอาจารย์ปากน้ำกระลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ปากน้ำเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ปู่ฤาษีพี่น้อง ที่แรกเด่นสองนี่นะครับเนาะปูกับว่าเน้นเด็กหน่อยสองคนเตะบอลครับมาสองนะพี่น้องเนาะแต่ว่าศูนย์บ่มานะครับเอาก็ถือว่าหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะปู่ฤาษีงวดนี้แต่ว่าเลขวิ่งสองพอเตรียมกับว่าสองอยู่นะครับเนาะมันเลยเป็นเจ็ดสองนะครับครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ฤาษีเนาะครับเนาะครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เหม่งนะครับ อาจารย์เหม่งบนล่างวิ่งรูดหนึ่งตัวเดียวหนึ่งกับประมาณนะพี่น้องเนาะครับส่วนจับคู่ก็หลุดไปนะครับเอางวดนี้ก็หลุดมีแต่สี่ตัวเดียวนะพี่น้องเนาะเด็กสุดวิ่งมีแต่สี่ตัวเดียวแต่หลุดนะครับเอาบ่ว่ากันพี่น้องมีเขามีหลุดเนาะครับเนาะครับก็เตรียมข้อขอบคุณอะไรนะครับเด้ออาจารย์เหม่งนะครับเนาะครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดก็มาเจ็ดพี่น้องเนาะครับส่วนแปดรูดไปเขาว่าแต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะเจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดห้าครับเลขออกเจ็ดสองส่วนเลขหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะครับเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปู่หลายนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะเขาตะเลขวิ่งนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่จุกนะครับ ปู่จุกบนล่างวิ่งรูดหนึ่งตัวเดียวบ่มาทำพี่น้องหนึ่งกับบ่มาส่วนชุดวิ่งมาตะเกียบตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะมาตะเกียบตัวเดียวก็จับคู่บ่เขาแล้วเนาะพี่น้องหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับหลุดนะครับเนาะปูจุกนะครับเอาประเตรียมขอขอบคุณอะไรนะครับเด้อปูจุกเนาะครับเนาะครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเซียนคนริมทางบนวิ่งรูดห้ากับหกห้ากับหกกับโบมาพี่น้องรุดครับส่วนจับคู่กับรุดไปนะพี่น้องส่วนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่งมาสองพี่น้อง แต่ว่าส่วนจับคู่สองสี่สองห้าสองหกเนาะพี่น้องเนาะออกเจ็ดสอง ครับเขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ มีเขามีหลุดนะครับพี่น้อง ไปต่อครับผม ไปต่อที่บ่าวแหลมพารวยหรือว่าเซียนป่าตาล บทล่างวิ่งรูดศูนย์กับแปดเน้นที่แปด บ่มาจักตัวเนาะพี่น้องศูนย์กับบ่มาแปดกับบ่มา ครับส่วนจับคู่กะ หลุดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูห้าเจ็ดแปด ปูห้าเจ็ดแปดเข่าตรงๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับปูให้บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ด ครับ จับคู่เน้นที่เจ็ดเห็นไหมครับเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดเข่าเจ็ดสองเข้าตรงๆนะครับเด้อนี่ ปูห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะ ครับ เข้าล่างเจ็ดสองตรงๆนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะ เอาไปโศกไปมันกับปูก็ดีใจนำเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่นอนนานะครับ พ่อแหล่นอนนาบนล่างวิ่งรูด เจ็ดกับห้าเน้นที่เจ็ด เจ็ดกับมานะพี่น้อง ที่ว่าหาบ่มาเนาะครับเนาะห้าหลุด โอ้จับคู่นะสีได้นะพี่น้องเนาะสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด เลขออกเจ็ดสอง ครับเข้าแต่เลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะจับคู่หลุด ชุดวินเพิ่น ชุดวินกับบ่มีสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาเข้าแต่เลขวิ่งนะครับพ่อแหล่นอนนานะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับวันศุกร์มาตามกันต่ออีกพี่น้อง ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชนะครับ ปูโคราชบนล่างวิ่งโลดเจ็ด กับสามเน้นที่สามหวยบนมาน้ำกันทั้งสามทั้งเจ็ดตัวพี่น้อง เจ็ดกับมาสามกับมานี่เนาะครับเนาะ เจ็ดนี่ไปล่าง สามนี่ไปบนเน้นที่สามพร้อมนะครับ แต่ว่าจับคู่บ่เข่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับสามแปดสามเก้าสามศูนย์ออกสี่สาม เข้าตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะส่วนเจ็ดก็ จับบ่ได้บ่ถืกนะครับ เอาปู่โคราชเข้าแต่เลขวิ่งนะครับเด้อทั้งบนทั้งล่างเลย ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่โคราชนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่ห้ามาสี่พี่น้อง หาบ่มานะพี่น้องเนาะ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด จับคู่รุดคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าออกสี่สามเนาะครับเนาะ เขาตะเลขวิ่งสี่ตัวเดียวปูศูนย์เจ็ดนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปู ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคาย เซียนหนองคายกับบนล่างวิ่งรูดสองกับสาม สองกับสามมาทั้งสองทั้งสามพี่น้อง ครับส่วนจับคู่กับ สองเกียรติโอ้เข่าตัวกลับพี่น้อง แต่ว่าเนียนผิดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าตัวกลับเด้อครับเด้อ ส่วนสามสี่สี่สามนี่มานำกันนะครับ ตัวนี้ก็มาตัวนี้กับตัวนี้ ครับนี่คือของเซียนหนองคาย นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณอะไรนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม เข้าสองเจ็ดตัวกลับนะครับ เก เกฝนนครปฐมบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า แปดกับเก้ากับบ่มาจากตัวเนาะพี่น้องเนาะแปดกับบ่มาเก้ากับบ่มา ครับแต่ว่าชุดวินเพิ่นมีอยู่นี่พี่น้องเนาะ ชุดวินสองเจ็ดนะครับ สี่มีแต่สี่ นะครับ แต่ว่าจับคู่ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับในชุดวินก็ถือว่าคันจับวินกันเบิดกูตัวก็เข้าสองเจ็ดเจ็ดสองอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเจฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะครับ ครับปู่สมหวังบนล่างวิ่งรูดหกกับแปด หกกับแปดกับบ่มาพี่น้องรุด ครับชุดวินนี่นี่ก็ มาคนละอย่างนะครับเนาะวินกับบ่เขาคือเก่านะพี่น้องเนาะบ่มีสองบ่มีสี่ ครับส่วนปูจับคู่กันหนึ่งห้าหนึ่ง เอาจับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับ ไปสุดท้ายท้ายสุดของพ่อแต้มนี่ก็หลุดอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง ครับ เขาแต่เลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่บ่ถือจักเถื่อแปดกับสาม มาสามพี่น้อง ครับพ่อแต้มเน้นสายวิ่งสายหลุดนะครับเด้อคันวิ่งเอาได้คู่งวดเลย นะครับ ส่วนกันเบิ้ลกับสามสามสี่สี่ มาทั้งสามทั้งสี่แต่ว่าบ่ได้มาเป่านะครับเนาะมาจับคู่กัน <laughs> สี่สาม ครับเอาเข้าตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะหลุดก็คือหลุดไป ครับพ่อแต้มก็ได้บอกอยู่เนาะครับเนาะพ่อแต้มเน้นเน้นอยากให้ วิ่งเอานะครับ วิ่งเอาลูดดอกบ่ได้จังใดพ่อแต้มก็บ่เข้าใจปานใดนะครับเนาะ ครับ ครับก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะแต่ว่าที่เข้านะครับ ที่จับคู่เข้านะก็สิมีของเซียนหนองคายเข้าตัวกลับนะครับ กับปูห้าเจ็ดแปด ปูห้าเจ็ดแปดเจ็ดสองเข้าตรงๆนะครับเนาะ ครับเจ็ดสองเข้าตรงๆ ครับสองเซียนหนองคายเข้าตัวกลับ ครับที่เหลือนั่นก็เข้าตะเลขวิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาสุดเอ่อสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับเอางวดนี้บ่สม บ่โศกบ่มันกะงวดวันศุกร์ตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกมื้ออื่น เช้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม